จ้า Rattana JanssonSweden family จ้า น่ากันยางจ้ะไปเดิน ไปร้านค้าจ้ะ อาหารละอันอาหารแมวรัตนาเบิดจ้ะ นักเลยยางมาร้านค้าออกกำลังกายนำ <coughs> ร้านค้าจ้ะ ซื้ออาหารให้แมว <coughs> เมฆฝนเรียบ แล้วก็น่ากับฝ้าวไปฝ้าวกลับเดี๋ยวเทิงแดดเทิงฝนตก <laughs> เออ อันนี้ยางจ้ะ ค่อยย่างเล่นไปละจ้ะ เมฆฝน ดอกไม้สีขาว ไก่สีหอดมีส้มมา ทางสวีเดน มีส้มมา <coughs> ดอกไม้สีเหลือง <coughs> ไอแล้วจ้ะ เริ่มไอ <coughs> ลมจ้ะลมเย็น วันที่สิบสามมิถุนายนนี่ กะทางสวีเดนโรงเรียนเด็กๆเริ่มปิดแล้วจ้ะ เริ่มทยอยปิดแล้วแต่ว่าโรงเรียนลูกๆก็ปิดวันที่สิบสามจ้ะ แต่ว่าโรงเรียนอื่นก็สิทยอยปิดแล้วจ้ะ เดือนนี้แหละจ้ะ บางโรงเรียนก็วันที่ หกที่เจ็ดที่แปด ที่สิบ แต่ว่าโรงเรียนที่ลูกโรงเรียน วันที่สิบสามจ้ะ บางโรงเรียนก็ปิดก่อนปิดเร็ว เดือนนี้แหละจ้ะทยอยโรงเรียนทยอยปิดแล้วทางสวีเดน จะปิดเทอมละจ้าเทอมใหญ่จ้า ถึงแล้วหลังค่ะ <coughs> ถึงร้านค้าแล้วจ้ะ น่าจะไปร้านค้าก่อนจ้า เสร็จแล้วจ้าออกร้านค้าแล้วจ้า ไปค่ะ เดินกลับบ้าน ของได้แล้วนี่ ได้ของแล้วนี่ อาหารให้แมว รับซื้อมาม่าให้ลูกจักหน่อย ซื้อหมากใหม่พร้อม ไปจ้ะไปจ้ะ เดินกลับบ้าน กลับทางโน้นก็ได้กลับทางนี้ก็ได้ กลับไปสองทาง ทางลัด ทางนี้ไป โบโลสในเมืองโบโลส โบโลส โบโลสไปทางนี้ ทางนี้ก็ไป เยนสตาอุรสฮัม เยนสตาอุรสฮัม ในเมืองจ้ะ ไปเส้นนี้ก็ได้ อุรสฮัม วันนี้สาวเอียดิดเลิก บ่ายสองได้จ้า สาวเอียดิดเลิกบ่ายสองจ้า เพิ่งจะสิบโมงจ้า สิบโมงหกนาทีจ้า ย่างกลับบ้านย่างกลับบ้าน เดินกลับบ้านค่ะเดินกลับบ้าน มาเมืองดอกไม้ มาเมืองดอกไม้จ้ะ ดอกไม้ขอบทาง งามงามอุ้ยอุ้ยรถ ดอกไม้งามงามจัง สีนี่สวยมากๆเลย ดอกไม้ขอบทางจ้ะ งามงาม ย่างกลับบ้านจ้ะ เข็นรถนำ ย่างกลับบ้านละจ้ะ ฮอดแล้ว ชมวิวบรรยากาศ ดอกไม้ขอบทาง สวยงามจ้ะ ดอกไม้เข้าเจ้าคืองามสีชมพู สีชมพูนะ หยุดก่อนจ้ะ หยุดก่อน ชมดอกไม้เขาเจ้าคืองามจ้ะ ชมดอกไม้จ้ะ ยืนพักก่อน นี่จ้ะ ไปฮอดบ้านละ ไปถึงบ้านแล้วจ้า บ้านแล้วจ้ะ เสียงเครื่องบิน ดอกไม้จ้า สวยงามมัน บรรยากาศสวยงามมีดอกไม้งามสวยงาม มีดอกไม้สีม่วงสีเหลืองจ้าประดับประดาสวยงามจ้า รถมากเพื่อนก็ ค่อยๆขับด้วยจ้ะ ชมวิวชมวิวจ้า ชมวิวค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ดูจบคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะขอกดไลค์กดแชร์ตาม Rattana ลูกสาวเอียดินด้วยจ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบาย